สวัสดีครับ ชาวศิลปากรทุกคนนะครับ คณาจารย์ รุ่นพี่ รุ่นเพื่อน รุ่นน้อง แล้วก็บุคลากรทุกท่าน ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ผมณัฐนันท์ ศิริเจริญครับ ในฐานะเป็นอุปนายกคนที่หนึ่งของสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็ทำหน้าที่รับผิดชอบตามที่พี่ชมพู่ พิระวดีชูประวัตินะครับ นายกสมาคมของเราได้มอบหมายภารกิจภายนอก หมายถึงว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศิษย์เก่านะครับ พี่ชมพู่นะฮะนายกสมาคมนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ผมได้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นผมก็ เสนอแล้วว่าเรื่องอยากจะแต่งเพลงเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของศิษย์เก่านะครับ หรือศิษย์ปัจจุบันจะนำมาใช้ด้วยก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องดีที่เราได้มีจุดที่เรียกว่าได้ร้องเพลงด้วยกัน มันก็จะจดจำกันง่าย นะ แล้วความหมายก็ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเราด้วย วันนี้ผมจึงขออนุญาตที่จะมาอธิบาย เพราะว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นเพลงสากลนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นมหาวิทยาลัยเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่มี บทเพลงบทเพลงนะของมหาวิทยาลัยประจำมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นภาษาต่างประเทศต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เรามีซันตาลูเชียแล้วนะครับ ที่รู้จักกันเป็นอย่างดี นะผมเองเนี่ยตั้งใจว่าจะแต่ง เพลงเขียนทำนองเพลงคำร้องทำนอง มีเพลงไทยด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะ create สร้างสรรค์ในเรื่องราวของเพลงสากลเหล่านี้ แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อให้ได้จดจำกันง่ายมากขึ้นนะครับ ผมจะขออนุญาตที่จะ นำเอาเนื้อหาข้อมูลเนี่ยเนื้อร้องเนี่ย มา เรียกว่า เอ่อเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่านะมาเล่าให้ฟังครับว่า เนื้อหาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้จดจำกันได้ง่ายขึ้นเนาะ เรื่องราวของ Silpakorn Heart นะครับ จริงๆแล้วได้นำเสนอไปในเพจแล้วก็ Public Group นะครับ Public Group ของสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วนะครับ ดังนั้น วันนี้ผมก็อยากที่จะ นำเสนอในเรื่องราวของความหมายนะฮะ ร้องแล้วก็จะได้เพลิดเพลินด้วยนะครับ Silpakorn Heart นะครับ ทำนองเมโลดี้ก็จำง่ายครับ นะฮะเนื้อหาก็เกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะกับคณะใดคณะหนึ่งนะครับ แต่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทุกคณะ ของมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรานะครับ แต่มันก็มีความหมายนัยยะที่ต้องแทนค่าด้วยคำต่างๆของเนื้อเพลงนะครับ เช่นท่อนแรกบอกว่า
When You're feeling sad and low, think of a place you used to know, where hearts are warm and spirits bright. Silpakorn's love will guide you right.
When you're feeling sad and low นะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่ศิษย์เก่าเนี่ยรู้สึกว่าเศร้า sad นะ and low ไม่หายใช่ไหม low แบบรู้สึกว่าหดหู่ต่ำต้อยอะไรเงี้ยนะ อย่าด้อยค่าตัวเองแค่นั้นเองนะ When you're feeling sad and low นะ Think of a place you used to know. Think of a place you used to know ก็คือ ก็ให้นึกถึงสถานที่นะครับที่ศิษย์เก่าเนี่ยเคยรู้จัก หลายคนก็จะนึกถึงนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ แต่แน่นอนครับ มีที่หนึ่งที่ท่านอย่าลืมนึกถึงเลยนะเมื่อรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย โอ้เศร้าสร้อยเหงาหงอยนะหดหู่นะ ก็นึกถึงนี่ครับ where hearts are warm and spirits bright นะฮะ เป็นสถานที่ซึ่งจะทำให้หัวใจเนี่ยอบอุ่นนะฮะ แล้วก็จิตวิญญาณ spirit นะฮะ ก็ bright สดใสเลยสว่างแวววาวขึ้นมาทันทีนะครับ สถานที่นี้ก็คือ Silpakorn's love นะ Silpakorn's love will guide you right นะฮะหมายถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยด้วยความรักในศิลปากรของเราเนี่ยแหละครับ ก็จะนำทางศิษย์เก่าทุกท่านนะฮะไปในทางที่ถูกต้อง โอเคไหมครับอ้าวโอ้อย่างนี้ก็ดีเลยสิเนาะเนื้อหาแค่นี้ก็โอ้โหโป๊ะเลยนะครับ มาดูเนื้อหาท่อนที่สองเลย
Brothers, sisters, friends so true, always here to support you. Encouragement in every smile. We'll walk together every mile.
เนื้อหาท่อนที่สองนี้ก็บอกถึงเรื่องราวของความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะจริงๆแล้วมีรุ่นพี่รุ่นน้องมีเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามีรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วถ้านับอายุนะ brother sisters friends so true นะก็เรียกว่าเรามีพี่น้องผองเพื่อนนะที่มีความรักต่อกัน แล้วก็จริงใจต่อกันด้วยนะครับ แล้วก็ always here to support you แล้วก็พร้อมเสมอเลยอยู่ที่นี่ครับนะที่จะสนับสนุนศิษย์เก่าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะ always here to support you อยู่ที่นี่แหละครับ อยู่ที่ศิลปากรถ้าเราได้มาเจอเจอกันนะ encouragement in every smile นะแล้วก็มีกำลังใจให้ใน ทุกรอยยิ้มนะฮะก็หมายความว่ามาเจอกันเนี่ย ทุกคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสกันเพื่อเป็นกำลังใจคนเราเวลาเจอใครยิ้มให้ด้วยก็มีกำลังใจแล้วใช่ไหมครับเคยเศร้าๆมาก็โหได้มาเจอเพื่อนเก่าพี่เก่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีความสุขมาเจอคณาจารย์นะครับ และ we walk together every mile นะก็คือเราเนี่ยจะเดินไปด้วยกันนะในทุกๆเส้นทางเลย every mile เนี่ยไม่ว่าจะหรือจะกิโลเมตรก็แล้วแต่นะครับถ้าจะนับมาตราแบบต่างประเทศก็ได้นะก็ทุกๆเส้นทางรวมกันหมายความว่าเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นพี่น้องผองเพื่อนครับ ศิลปากรยัง support นะให้กำลังใจสนับสนุนพวกเราอยู่เสมอนะครับยังคงมีรอยยิ้มให้เพราะฉะนั้นมาเถอะครับ กลับมาบ้านเรานะศิลปากรก็คือบ้านหลังที่สองของพวกเรานะครับ เพราะว่าเราคงจะเรียนมหาวิทยาลัย บางคนก็อาจจะแค่มหาวิทยาลัยเดียวในชีวิตนะฮะบางคนถ้าจะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกบางทีก็มาเรียนต่อที่นี่ด้วยที่ศิลปากรด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะเราไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าคือการที่ศิษย์เก่านะได้ได้เข้ามาช่วยทำงานจิตอาสากันนะครับ บางทีมันก็จะทำให้คลายความทุกข์ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีความสุขก็จะได้มาแบ่งปันความสุขด้วยกันนะครับ ดีไหมมาถึงเนื้อท่อนที่สามนี่เป็นเนื้อคอรัสนะครับ เหมือนถ้าภาษาไทยต้องบอกว่าเป็นท่อนฮุกท่อนสร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
Art is long and life is short. At Silpakorn we find our port. In the canvas of our dreams, we paint the hope that always beams.
Art is long and life is short นะครับ ศิลปะนะมันยืนยาว ชีวิตสั้น อย่างที่เราได้ฟังมอตโต้คำนี้ประโยคนี้วลีนี้เนี่ย อย่างที่เรียกว่าขึ้นใจเลยสำหรับชาวศิลปากรเนี่ย ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นเนี่ย ต้องจดจำไว้อยู่ในสายเลือดในจิตวิญญาณเลยนะ Art is long and life is short นะครับ เมื่อศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นมันก็เป็นเรื่องดีนะ At ศิลปากร we find our port นะและที่ศิลปากรนี้นะครับ เราก็พบนะ port นี่ มาจะเป็นท่าท่าเรือท่ารถท่าเรือนะท่ารถนะหมายถึงเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายจุดหมายปลายทางของเรานะครับ ตีความได้อย่างนี้นะว่าศิลปากรของเราเนี่ยเราจะค้นพบสิ่งเหล่านั้นเลยนะใครชอบเรียนสาขาวิชาอะไรเนี่ยตามที่เราเคยเรียนมาสมัยหนุ่มนะสุดท้ายแล้วเมื่อมาศิลปากรแล้วเราก็ได้พบตัวตนของเรานั่นแหละ พบจุดหมายเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ก็เป็นเรื่องดีนะ In the canvas of our dreams นะคือ canvas นี่เป็นผืนผ้าใบ ถ้าคนที่เรียนศิลปะอย่างพวกจิตรกรรม หรือมัณฑนศิลป์นะหรือประยุกต์ศิลป์หลายที่นะครับ แม้แต่เดี๋ยวนี้อักษรศาสตร์ก็ต้องต้องเรียนใช่ไหมครับ ต้องเรียนศิลปะด้วย แล้วก็หลาย ๆ ที่ก็ต้องเรียนศิลปะนะในในศิลปากรของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วผมอยากจะให้แทนค่าความหมายถึงคำว่า canvas ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงสาขาวิชาของเรา ที่เราเรียนคณะสาขาวิชาของเราเนี่ยแหละ เป็น canvas ของเรา เป็นความฝันของเราทุกคนนะตอนที่เราเรียนอยู่ ตอนนี้ก็ได้จบมาแล้ว แล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยนะครับ ไปสร้างสรรค์สังคมนะประกอบอาชีพนะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะกันเป็นอย่างดีนะครับ We paint the hope that always beams นะฮะและเราก็เรา paint เราระบายสี canvas อันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราวาดนะเราวาด the hope เนี่ยเราวาดความหวังความฝันของเราเนี่ย that's always beams นะซึ่งมันก็ยังคงส่องประกายอยู่เสมอนะฮะหลายๆคนก็ไปโดดเด่นในสาขาอาชีพของตนเองนะครับ หลังจากที่จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรของเราไปนะฮะนะเนื้อหามันก็ตรงเลยนะครับนะอาจจะใช้คำที่เปรียบเปรยนิดหน่อยแต่ก็ตรงครับ มาดูเนื้อร้องในท่อนถัดมาครับ
When the world feels hard and mean, remember our shared serene. In halls and fields of cherished art, you'll find comfort in your heart. Echoes of laughter in the air.
ท่อนที่สามบอกว่า when the world feels hard and mean เมื่อโลกใบนี้เดี๋ยวนี้มันอยู่ยากนะ รู้สึกว่าโห hard เหลือเกินนะ อะไรมันก็ดูแบบยุ่งยากไปหมดนะครับ and mean ด้วยโหดร้ายบางคนใจร้ายที่เขาชอบใช้คำพูดนะ mean ทำไมคนคนนี้ mean จังเลยอะไรเนี่ย แต่ถ้าใช้หนักกว่านั้นก็คือบางคนนี่ถึงขนาดไม่ยิ่งกว่าโหดร้ายนะอย่าไปใช้ถึงขนาดคำว่า ใจร้าย นะฮะ แล้วก็อะไรหลายอย่างที่ไม่ขอพูดแล้วกันนะคำว่า mean เนี่ยจริงๆแล้วถ้าแปลนี่มันก็โอ้โหนะในความหมายมันก็ไม่ดีอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ศิษย์เก่ารู้สึกว่า โอ้โลกนี้อยู่ยากสังคมทุกวันนี้อยู่ยากนะครับมีแต่คนโหดร้ายใจร้ายอะไรเงี้ยนะ แข่งแย่งแข่งขันกันนะ Remember our shared serene นะฮะให้จดจำ ความที่เราแบ่งปันความสงบสุขของเราความสุขของเราที่ผ่านมาเนาะ Remember our shared serene in halls and fields of cherished art นะครับ ในห้องนะ hall เนี่ยนะครับโอ้โหอันห้องโถงมันกว้างใหญ่เลยนะแล้วก็ทุ่งนาเนี่ย fields of cherished art นะ เป็นงานศิลปะอันล้ำค่าใช่ไหมครับ จำไว้สิว่า you will find you find comfort in your heart นะครับ ศิษย์เก่าทุกท่านก็จะพบกับความสบายใจ ในหัวใจของทุกคนนั่นแหละ เพราะนั้นก็คือให้จำในสิ่งที่เราอยู่ในศิลปากรเนี่ยเวลาที่เจออะไรร้ายๆนะครับก็นึกถึงศิลปากร นะความสนุกสนานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะความสุขที่เราเคยแบ่งปันกันจำได้ไหม นะเราเคย Cherish Art นี่ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะศิลปะหมายความว่าใช้คำว่าศิลปะแต่เหมือนเดิมครับมันถ่ายทอดและแปลความหมายไปถึง ทุกศาสตร์สาขาวิชาและทุกคณะครับ นะเรียนวิศวะ ก็เป็น art อย่างหนึ่งเป็นศิลปะอย่างหนึ่งทุกทุกอย่าง everything เลยครับรอบตัวเราเนี่ยเป็นศิลปะทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรียนโบราณคดีมัณฑนศิลป์สถาปัตย์ จิตรกรรมด้วยนะหรือไปทางฝั่งทับแก้วนะครับจะเรียนเภสัชอักษรศาสตร์วิศวะวิทยาการจัดการวิทยาการจัดการนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกมีสัตวศาสตร์นะและเทคโนโลยีการเกษตรใช่ไหมฮะวิทยาศาสตร์ ไอ ซี ที วิทยาลัยนานาชาติทุกคนมีอาร์ตมีศิลปะในสาขาตัวเองทั้งสิ้นที่ต้องใช้ศิลปะในสาขา คณะวิชาของตัวเอง นั่นนั่นคือการแทนค่าความหมายของคำว่า art ในที่นี้นะครับแต่จิตรกรรมเนี่ยเขาเรียน art ศิลปมัณฑนศิลป์เด็กเขาเรียน art เรียนศิลปะโดยตรง แต่ก็ไม่มีไม่มีปัญหาใดๆนะเพราะว่า เราก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับและทุกๆคณะก็ประกอบกันเป็น ศิลปากรที่สมบูรณ์แบบนะ มาเนื้อท่อนที่สี่สิ
Echoes of laughter in the air. Brushstrokes show how much we care. Love and courage in each piece. Art that brings us peace.
Echoes of laughter in the air เสียงหัวเราะของเราก็จะก้องไปทั่วในอวกาศบางทีเนี่ยเรามาที่ศิลปากรมหาวิทยาลัยของเรานะครับเราจะได้ยินเสียงหัวเราะของคนแบบอุ้ยมันมีความสุขจริงๆนะฮะมาเรียนเนี่ยแล้วมันมีความสุขนะฮะร้องเสียงดังก้องเลยนะฮะมามหาวิทยาลัยได้มีความสุขนะ Brush strokes show how much we care นะก็คือเป็นรอยพู่กันนะที่จะแสดงเห็นว่าโชว์นะแสดงเห็นว่าพวกเราเนี่ยใส่ใจกันและกัน คือก็คือแทนค่าเหมือนกันนะ brush stroke รอยพู่กันตวัดเห็นไหมครับบางทีก็ตวัดเป็นโหยวาดถ้าเป็นการวาดก็วาดอย่างอ่อนช้อยดูแลสวยงามลงสีกันอย่างแบบนุ่มนวลดูแลสบายใจนะก็เราก็เหมือนกับได้ brush stroke ก็จะเป็นคำพูดที่สุนทรียะให้กำลังใจฟังแล้วสบายเยือกเย็นสงบโอ้ในศิลปากรมันมีทั้งเสียงหัวเราะเสียงปลอบประโลมจิตใจอะไรกันมันหลายอย่าง art that brings us peace นะเพราะฉะนั้นศิลปะนี่ก็จะ love and courage ก่อนนะฮะ love and courage in each piece นะฮะความรักและความกล้าหาญนะ courage นะฮะในผลงานของของแต่ละชิ้น each piece เนี่ยก็คือผลงานที่เป็นศิลปะของแต่ละคณะวิชานั่นแหละศาสตร์ของท่านนั่นแหละนะจริงๆแล้วของเรานี่คือมีทั้งความรักและความกล้าหาญในศาสตร์ของเรานะแต่ละศาสตร์ของเราเองนะเพราะฉะนั้น art that brings us peace ก็คือ peace นี่ก็คือความสงบสุขนะศาสตร์สาขาของแต่ละคนศิลปะของแต่ละคนหรือศิลปะก็จะนำเราไปสู่ความสงบสุขนั่นก็คือเนื้อท่อนที่สี่แล้วก็จะย้อนกลับมาที่เนื้อท่อนสร้อยหรือท่อนฮุกเหมือนเดิมนะครับ Art is long and life is short นะครับ At Silpakorn we find our part in the canvas of our dreams we paint the hope that always beams นี่คือสิ่งที่อยากมานำเสนอนะครับเพื่อให้เวลาที่ทุกคนร้องเพลงนี้ฟังเพลงนี้แล้วก็จะได้ร้องตามด้วยนะเพราะผมทำ เอ็ม วี ที่ใส่ซับไตเติลเนื้อเนื้อร้องเข้าไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็หวังว่าชาวศิลปากรนะพี่ๆศิษย์เก่าทุกคนคงจะได้ร้องเพลงนี้นะด้วยความสุขมากขึ้นนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกลับมานะบ้านหลังที่สองของพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมาเจอคุณครูอาจารย์นะรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนรุ่นลูกรุ่นหลานที่เป็นศิษย์ปัจจุบันนี้ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่สมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยนะครับอยู่ตรงข้ามกับสำนักหอสมุดกลางใกล้ๆกับประตูทางเข้าตรงข้ามกับวัดพระแก้ววันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะมีเรื่องที่เป็นกิจกรรมภายนอกของมหาวิทยาลัยศิลปากรมาบอกศิษย์เก่าที่จะได้ส่ง นะฮะ บุคคลที่คิดว่าน่าจะเข้าหอเกียรติยศ
Always.
ของศิษย์เก่าสมาคมนักศึกษาเก่าเนี่ยนะครับเป็นหอเกียรติยศสำหรับ ศิษย์เก่าของเราวิธีการอย่างไรเดี๋ยวผมมาบอกครั้งหน้าดีกว่าเนาะครั้งนี้เอาแค่เรื่องราวของเนื้อหาสาระของเพลงที่เราจะได้ใช้มาร้องร่วมกันและจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วย
Echoes of laughter in
จะได้มีจุดศูนย์รวมของพวกเราเนาะ
brushstrokes show how much
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่ผมณัฐนันท์ ศิริเจริญสวัสดีครับ
When you're feeling sad and low, think of a place you used to know, where hearts are warm and spirits bright. Silpakorn's love will guide you right. Brothers, sisters, friends so true, always here to support you. Encouragement in every smile, we'll walk together every mile. Art is long and life is short. At Silpakorn we find our port. In the canvas of our dreams, we paint the hope that always beams. When the world feels hard and mean, remember our shared serene. In halls and fields of cherished art, you'll find comfort in your heart. Echoes of laughter in the air, brushstrokes show how much we care. Love and courage in each piece, art that brings us peace. Art is long and life is short. At Silpakorn we find our port. In the canvas of our dreams, we paint the hope that always beams. Echoes of laughter in the air, brushstrokes show how much we care. Love and courage in each piece, art that brings us peace. Art is long and life is short. At Silpakorn we find our port. In the canvas of our dreams, we paint the hope that always beams.